อ่าอันนี้เราจะตักตะกอนที่ว่าไม่ใช่ทองออกค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยทองจริงด้วยอ่ะ
อุ้ย
มันมันมันสีทองจริงๆด้วย
เอ่อเราประเมินได้ประมาณร้อยกว่ากรัม
นี่คือน้ำทองนะครับ
น้ำทองค่ะ
นี่คือน้ำทองจริงๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือน้ำทองครับ
ที่เขาบอกว่าปั้นน้ำเป็นตัวเนี่ยค่ะตักเป็นน้ำเราสามารถทำให้เป็นทองได้
นี่ก็คือใส่สารเคมีเข้าไปผสมนะครับ
ค่ะ ทางก่อนค่ะ
เป้าหมายถ้าจะคุ้มทุนต้องประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบขึ้นไปอะค่ะ
ขั้นตอนต่อจากนี้ไปครับคือครั้งแรกในชีวิตของพวกเราทุกคนที่จะได้เห็นอาชีพที่มหัศจรรย์เหลือเกินครับอาชีพหาทองจากเศษสิ่งปฏิกูลครับตรงนี้ครับสนุกแล้วก็มหัศจรรย์มากครับเชิญครับ สิบเอ็ดนาฬิกาครับทีมงานเริ่มเข้ามาเก็บทองครับเขาเก็บยังไงครับไปชมครับ
ครับ
ทีมงานประมาณกี่คนครับ
วันนั้นสิบสามค่ะ
สิบสามคนนะครับทีมงานครับมาแล้วครับ เก็บคือเก็บทุกอย่างนะครับ ทีมงานไม่ใส่รองเท้า
ไม่ใส่ค่ะ ถุงเท้าเราก็ไม่อยากให้ใส่นะ <laughs> เพราะว่ามันจะไปติดทองเวลาเรารื้อ ค่ะ
ฝุ่นตามผนังก็เราก็เชื่อว่ามีทอง
มีค่ะมีมันต้องฟุ้งกระจายอยู่ในนี้ค่ะ
นี่คือทั้งดูดทั้งเช็ดทั้งเก็บนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆก็เหมือนมาทำความสะอาดให้ครับปีหนึ่งทำครั้งนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
นี่คือขูดเลยเหรอครับ
ขูดเลยค่ะ
นี่คือโต๊ะที่ช่างนั่งใช่ไหมครับ
เขาฝังไปในเนื้อไม้อะตอนที่ช่างขึ้นรูปอะค่ะขุดทอง
โอ้ โอ้นี่ขูดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่แอร์ครับ
ค่ะ
บ้านนี้จะไม่ล้างแอร์ถูกไหมครับ
ไม่ได้ล้างค่ะ
รอเรา
รอค่ะ
ทุกซอกทุกมุมครับ
ใช่ค่ะ
จบงานนี้สะอาดเอี่ยมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่คือทิชชู่เช็ดแล้วก็ซับนะครับ
ค่ะ
โอ้โหดูด้วยครับ
เช็ดตามซอกค่ะ
ทุกซอกทุกมุมเอาหมดครับ น้ำมันถูกไหมครับ
เป็นน้ำมันค่ะเพราะเครื่องบางอย่างเนี่ยค่ะอย่างเครื่องอะต้องใช้น้ำมันหล่อ
นี่เอาพรมไปด้วยถูกไหมฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนผมให้เขาใหม่ล่ะ
ลื่นเปลี่ยนพรมด้วยค่ะ
คือเราเอาใหม่เขาเลย
ใช่ค่ะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
ได้เงินด้วยแล้วก็เปลี่ยนผมให้ด้วย
ค่ะ
โอ้นี่เช็ดให้เลยครับ
ค่ะ
เช็ดผนังครับ เมื่อเช็ดแล้วทั้งหมดนี้จะรวบรวมไปอยู่ในที่เดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่คือทุกซอกทุกมุมจริงๆครับ โอ้พัดลมนี่มีแน่ๆครับเพราะเขาดูดลมนะครับ
ใช่ค่ะ
ไฟพัดเช็ดอย่างดีครับแต่เศษน้ำเนี่ยไม่ทิ้งถูกไหมครับ
ไม่ทิ้งค่ะไม่ทิ้งค่ะ
นี่คือกรีดพรมนะครับ
เก็บเปลี่ยนผมให้เขา
ค่ะ เนี่ยฝุ่นอยู่ข้างล่างค่ะ
ผมผมเห็นสีทองแวบๆด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่คือล้อพรมหมดเลยครับ โอ้แล้วทำความสะอาดแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเศษน้ำจากการทำความสะอาดไปไหนครับ
เก็บค่ะไม่ทิ้ง
เราเก็บหมดเลย
เก็บหมดเลยค่ะ
คือเราสูบมาหมดเลยเราดูดหมดเลย
ใช่ค่ะ คือฝุ่นเนื่องจากฝุ่นทองมันเล็กอะค่ะคือเราต้องต้องเก็บไม่ให้มีฝุ่นเลยคือทุกจุดต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นฝุ่นทองทั้งหมดค่ะ
แล้วก็มัดนะครับ
มัด
มัดเศษน้ำเมื่อสักครู่ฮะมัดทั้งหมดครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ให้หกนะคะอันนี้หกไม่ได้
ผมรู้สึกว่าเรากำลังปูพรมใหม่ใช่ไหมครับ
ปูพรมใหม่ค่ะ
โอ้โ
ได้
เอี่ยม
ได้
ห
อ่องเลยอ่ะ
ได้เงินด้วยสะอาดด้วยโอ้
โอ้โห
ใช่ค่ะ
โห
โอ้โห นี่คือขยะถูกไหมครับ
ขยะเขาเก็บไว้จนรอเราไปซื้อแล้วก็จัดเก็บค่ะเขาจะไม่เอาไปทิ้ง
ที่แห่งนี้ไม่ทิ้งขยะครับตลอดปีครับ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งค่ะ
รอคุณอ้นครับ
โอ้โห
ค่ะ
และตรงนี้คือทีมงานเราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เอาละครับ เริ่มสูบครับที่บ่อพัก แล้วก็บ่อปฏิกูลต่างๆครับ แล้วก็เดินทางกลับนะครับ
ใช่ค่ะ
สิบเก้านาฬิกาครับกลับถึงโรงงานสกัดทองครับ ทีมงานนำทั้งหมดที่ได้มาครับ มากองรวมกันก่อนครับ แล้วน้ำปฏิกูลต่างๆที่ได้มาครับ ก็มาเทใส่บ่อพักถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ แล้วก็เราก็เอาเลนพักไว้ในบ่อ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็มาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้โห
โอ้
ทุกเม็ด
มหัศจรรย์
เราเรา ไม่เคยรู้ว่ามี มีอาชีพอย่างนี้อยู่อยู่ด้วยนะ
คือผมว่านี่มันคือ
ค่ะ
เออ
ภูมิปัญญา
จริงค่ะ
คือประสบการณ์แล้วเป็นงานที่ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะมากที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่ครับเป็นขั้นตอนแรกเท่านั้นครับขยะที่ได้มาน้ำปฏิกูลต่างๆที่ได้มา คุณอ้นและทีมทำอย่างไรต่อไปชมกันครับ โรงงานสกัดทองสมุทรสาครครับ นี่คือบ่อที่เราพักไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
ทีมงานก็ ค่อยๆลำเลียงเอาน้ำโคลนที่เห็นเนี่ยครับ
ค่ะ
เอามาตากแดดหรือเปล่าครับ
เอามาตากแดดให้แห้งค่ะเพื่อนำไปเผา
อ๋อตากให้แห้งก่อนเผานะครับ
ค่ะ
เอาสกัดมาจากในนี้
เนี่ยมองด้วยสายตามันไม่เห็นอะไรหรอครับ
ค่ะ
นี่คือทั้งหมดของบ้านช่างทองนะฮะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
และนี่คือขยะต่างๆที่ได้มาครับทั้งหมดเอามารวมกันครับ แล้วเผาครับ
อืม
อันที่ไม่ใช่ทองครับมันหายไปครับแต่ว่าทองแท้ไม่กลัวไฟครับทองเมื่อเจอความร้อนเขาหลอมละลายแต่ยังคงสภาพคุณค่าเขาอยู่ครับ เผานานแค่ไหนครับคุณอ้น
ประมาณ กว่าจะเย็นก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะคะ
กระบวนการนี้เสร็จภายในหนึ่งวันนะครับการเผา
เอ่อ การเผาวันเดียวค่ะ
วันเดียวเสร็จนะครับ
ค่ะ
และตอนนี้ขยะเริ่มแห้งครับ แห้งแล้วทีมงานเก็บทั้งหมดรวบรวมครับ
อันนี้ก็ห้าม ห้ามหกนะคะ คือหกต้องกวาดเลย หกไม่ได้
แล้วก็นำทั้งหมดรวบรวมไปเผาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดูเหงื่อสิครับมันไม่ใช่งานที่สบายเลยครับ มันเป็นงานที่แบบต้องสู้จริงๆครับ ใช้เวลาเผาประมาณห้าชั่วโมงครับ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ได้มามันน่าจะเป็นไอตะกอนอะไรป่ะครับ
เขาจะเรียกขี้เถ้าค่ะ เป็นฝุ่นเป็นฝุ่นขี้เถ้าเลยค่ะ
ขี้เถ้านะครับ นี่คือขี้เถ้าแล้วเราใส่อะไรลงไปครับ
ใส่สารบอแรกค่ะ
อ๋อประสานทอง
ใช่ค่ะ สารบอแรก
อ๋อตักตักเผา
เอาขี้เถ้าทั้งหมดมารวมกันนะครับ
ค่ะ
นี่ขี้เถ้าผสมบอแรกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเผาอีกที
เอาไปหลอมค่ะ อันนี้หลอม
อ๋อนี่คือหลอมแล้วนะครับ
หลอมค่ะลงเตาหลอม
อ๋อจากขี้เถ้าผสมบอแรกแล้วก็หลอมครับ
ค่ะ
หลอมนานไหมครับ
นานค่ะ
ใช้เวลาหลอมร่วมร่วมสามชั่วโมงครับ มันได้เป็นน้ำของเหลวครับนี่ตอนนี้คุณน้นกำลังทำอะไรครับ
อ่า อ่า อันนี้เราจะตักตะกอนที่ว่าไม่ใช่ทองออกค่ะเขาเขาจะลอยขึ้นมาข้างบน
เราจะรู้ได้ไงครับ อ๋อตัวที่เบากว่าอ่าเข้าใจครับตัวที่เรามั่นใจว่าไม่ใช่เราตักทิ้งได้เลยเพราะมันอยู่ข้างบน
ทองมันหนักมันจะอยู่ข้างล่างค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้นี่ร้อนมากนะครับ
ร้อนค่ะ ร้อน
โอ้นี่มัน
ต้องเปลี่ยนกันตักค่ะ
โอ้โหมันร้อนมากแล้วครับตรงนี้คือทิ้งนะครับ
อันนี้เรายังเก็บไว้อยู่ <laughs> ยังไม่ทิ้ง
อ๋อก็ไม่ทิ้งแต่ตักออกไปก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้โหเข้าใจครับเพราะ
ยังเก็บไว้อีก
เราเราเชื่อว่ามันมีค่า
มี มียังมีอีกค่ะ
และมันมีค่าจริงๆครับ
ค่ะ
เราช้อนออกไปก่อนนะครับ
ค่ะ
และตรงนี้คือส่วนที่เราคิดว่ามันคือ น่าจะมีทองอยู่เยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ในในกระบวนการนี้เราเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรครับ ที่เราตักขึ้นมาเนี่ยครับ
อ่า ที่เราตักขึ้นมานี้ก็คือ โลหะมีค่าทุกชนิดที่หลอมรวมกันเพื่อ
อ๋อนี่คือส่วนโลหะโลหะที่ยังรวมกันอยู่
คัดแยกอีกรอบนึง ใช่ค่ะ
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมนึกภาพไปถึง Lord of the Ring อะ
อืม
พักไว้สองชั่วโมงนะครับรอให้อุณหภูมิเขาเย็นขึ้นครับ
ค่ะ
ใช้น้ำช่วยลดอุณหภูมินะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับอุณหภูมิเริ่มน้อยลงครับ นี่คือโลหะต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแผ่นแผ่นหนึ่งครับ
ค่ะ
นี่คือแผ่นแผ่นหนึ่งครับ ที่เราเชื่อมั่นว่ามีทองอยู่ในนั้นครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อคุณอ้นครับพอได้ไอ้แผ่นแผ่นนี้ฮะ
ค่ะ
เราเราชั่งน้ำหนักมันไหมว่ามันได้เท่าไหร่แล้วเราประเมินได้ไหมว่าในนั้นจะมีทองเท่าไหร่เราจะรู้เลยไหมครับหรือว่าต้องไปค้นหาต่อ
ในขั้นตอนนี้จะยังไม่รู้เพราะว่าในในขณะที่เราหลอมน่ะเราใช้ตะกั่วเพื่อล่อทองด้วยต้องนำไปไล่ตีต่อค่ะ
อืม
อืม
ที่จะหาทองคำอีกชั้นหนึ่งยังไม่เสร็จค่ะ
โอ้โหนี่คือ
นี่กว่าจะ
เป็นการเปิดโลกครั้งสำคัญของผมเลยครับว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะครับกระบวนการต่างๆมันใช้ทั้งประสบการณ์ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วไอ้ไอ้โลหะที่เป็นแผ่นบางๆเนี่ยเราจะไล่ตีไล่ตีเพื่อหาทองจากเขาอีกที
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ไปชมขั้นตอนนี้กันครับ
ครับ โอ้โห
เหมือนจะหนักนะครับต้องใช้สองคนช่วยเลยนะครับ
อ่าสองคนช่วยค่ะ
ก็หลอมอีกทีไหมครับ
อ่าเราจะไล่เอาสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ใช่ทองคำ
อ๋อนี่เรียกว่าการไล่การไล่
ออก ค่ะไล่ไล่ออก ให้เหลือ โลหะมีค่า
เอ๊ะที่หล่นออกมานี่คืออะไรครับ
อ่าอันนี้คือคือจะเป็นเราเขี่ยออกที่ว่าในก้อนเมื่อสักครู่ค่ะที่ว่าไม่ใช่ทองนะคะมันจะเป็นพวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆอะค่ะเอาออก
อ่า ครับ ครับครับ อุ้ยผมเริ่มเห็นสีทองทองล่ะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเป็นก้อนทองแล้วค่ะ
จากกระบวนการเมื่อสักครู่ในเวลาสามชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
คุณอ้นได้
โอ้โห
เฮ้ยทองจริงด้วยอ่ะ
อุ้ย
มันมันมันสีทองจริงๆด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นทองที่ ไล่ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นทองที่เราจัดเก็บมาเมื่อวันก่อนนะคะ จากขยะแล้วก็พรมนะคะ
เอ่อแผ่นนี้คือจากร้านบ้านช่างทอง
ใช่ค่ะ
น้ำหนักในมือคุณอ้นตอนนี้ครับมันประเมินได้ไหมครับมันสักกี่บาทในมือตอนนี้เท่าที่จับตอนนี้นะครับ
เอ่อ เอ่อเราประเมินได้ประมาณร้อยกว่ากรัมแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะ
ตอนนี้ครับไอ้แผ่นโลหะที่เห็นแล้วว่าเป็นทองแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณร้อยกว่ากรัม
เป๊ะๆเท่าไหร่ ค่ะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณร้อยกว่ากรัม
ซึ่งขั้นตอนต่อไปจะทำอะไรครับ
เอาไปแยกแร่ธาตุแต่ละชนิดออก
อืม
ติ้งจะแยกอะไรบ้างครับ
ก็คือจะมีเงินกับทองสองอย่าง
จะแยกเงินและทองออกจากกัน
ใช่ค่ะ
เงินและทองครับร้อยกว่ากรัมเนี่ยครับมีเงินอยู่ด้วยมีทองอยู่ด้วยเดี๋ยวก่อนนะครับเราซื้อมา
ค่ะ
สามแสนสองหมื่น
ใช่ค่ะ
ถ้าจะให้ได้ต้นทุนเนี่ยมันต้องได้ทองกี่บาทครับสักสิบบาท
ก็ประมาณนั้นค่ะ
ต้องได้ทองสิบบาทจึงจะได้ต้นทุนนะครับ
ได้ต้นทุนนะ
ต้องต้องไม่ต่ำกว่าร้อยแปดสิบกรัมอะค่ะถึงถึงจะถือว่าไม่ขาดทุน
ตรงนี้ครับต้องลุ้นกันแล้วครับต้องลุ้นกันแล้วครับว่าถ้าเงินเยอะขาดทุนถ้าทองเยอะเราจะมีกำไร
ค่ะ ขาดทุน ใช่ค่ะ
ซึ่งกำไรก็ต้องแบ่งให้ทีมงาน
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีจำนวนมากในการทำงานครั้งนี้นะครับชมกันต่อครับ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนนี้คือการแยกเงินและทองออกจากกันครับ
ค่ะแยกเงินและทองออกจากกันค่ะ
นี่คือเราต้มจนจนจนเหลวเลยครับ
กัดกัดละลายเป็นน้ำค่ะกัดให้ละลาย
อ๋อกัดกัดนะครับนี่ นี่คือเขาละลายแล้วครับแสดงเมื่อสักครู่ใส่สารเคมีเหรอครับ
ละลายเป็นน้ำ ใส่เคมีค่ะ
อ๋อนี่คือจากเป็นก้อนๆนะครับ
ค่ะ
กลายเป็นเหลวๆครับ
ค่ะ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับเออคุณอ้นครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นคือคุณอ้น
ฝุ่นทองค่ะ
มีแผ่นที่เป็นคล้ายๆผ้าบังอยู่
อ่าสีน้ำตาลนี้คือทองนะคะ
เอ้า ข้างบนนี่คือทองเหรอครับ
ทองค่ะค่ะ
โอ้นี่คือเราใช้สารเคมีกัดให้เขา
กัด
ละลายแล้วก็แยกตัวออกจากกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวจะไปละลายอีกรอบให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้ชมต่อครับ
อืม
ใช้ทั้งความร้อนใช้ทั้งสารเคมีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ละลายให้เป็นน้ำค่ะ
โอ้นี่คือเป็นเป็นสารละลายเลยนะครับ
สารละลายค่ะ
คือเขาละลายอยู่กับน้ำเลยครับ
ค่ะ
นี่คือน้ำทองนะครับ
น้ำทองค่ะ
เหรอ นี่คือน้ำทองจริงๆ
ใช่ค่ะ
นี่
เลยครับ
ที่
คือน้ำทอง
สวย
เขาบอกว่าปั้น
ครับ
มาก
น้ำเป็นตัวเนี่ยค่ะจากเป็นน้ำเราสามารถทำให้เป็นทอง
อืม
นี่คือคือใส่สารเคมีเข้าไปผสมนะครับ
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้น้ำผสานทองไหมครับเมื่อกี้ใช้บอแรกไหม
อ่าไม่ไม่ใช่บอแรกค่ะผงตกทองค่ะ
อ๋อนี่คือผงทองทองที่ผมบอกแล้วมันใช้ความรู้เยอะมาก คือต้องใช้คนที่มีประสบการณ์วิชาชีพสูงมากครับ
ค่ะ
โหยหลายกรรมวิธีมากเลยนะ
อันนี้ค่ะเราจะได้ทองบริสุทธิ์
นี่คือทองเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปหลอมได้แล้วค่ะคือเราเห็นเป็นสีน้ำตาลแต่เวลาเจอความร้อนจะเป็นสีทองนะคะ
เอาละครับไอเศษที่เราเหมือนว่าเป็นเศษฝุ่นเศษดินนะครับ เมื่อโดนความร้อนครับหลอมเข้าด้วยกัน ไอดินสีดินดินนะครับมันเป็นทองนะครับ
หลอมละลาย สีน้ำตาลใช่ค่ะจะเป็นสีทองค่ะ
มาแล้วครับ
อันนี้จะเป็นเทใส่ราง
เขาเรียกว่ารางนะครับอ่าเทใส่ราง
ค่ะรางเททองค่ะ
รางทอง และได้เป็นก้อนทองครับ ทองในมือนี่คือ น้ำหนักยังไม่รู้ต้องชั่งก่อน
ค่ะ ต้องชั่งก่อนค่ะ
เป้าหมายถ้าจะคุ้มทุนต้องประมาณร้อยเท่าไหร่ครับถ้าคุ้มทุน
ก็ต้องร้อย ร้อยแปดสิบขึ้นไปอะค่ะ
ถ้าร้อยแปดสิบคุ้มทุนแต่ว่ายังไม่รวมค่าแรงค่าวิชาค่าสารเคมีค่าเวลาถ้าร้อยแปดสิบนะนั่นหมายความว่าเราอยากได้มากกว่าร้อยแปดสิบ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ลุ้นกันครับ ขอมากกว่าร้อยแปดสิบนะครับ ร้อยแปดสิบสี่กรัม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทียบเป็นบาทเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ สิบสอง บาทนะคะ แล้วราคาทองณวันนี้นะคะ ออยู่ที่กรัมละ สองพัน บาท ซึ่งถ้าเราขายเนี่ยเราจะขายได้อยู่ที่ แล้วก็เอาน้ำหนักที่ได้นะคะ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง คูณด้วย สองพัน มูลค่าของทองคำแท่งนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ บาท
ค่ะ
คือ ได้ส่วนเกินมา สี่หมื่น กว่าบาท
สี่หมื่นกว่าบาท
อืม
ผมบอกได้นะว่า
ค่ะ
มันจะบอกว่า
ลุ้น
คุ้มก็ไม่แน่ใจจะบอกว่าไม่คุ้มก็ไม่ใช่เพราะว่าดูสภาพกำลังที่ลงไปสิครับคุณน้อยครับที่ผ่านมาผมเชื่อว่ามันอาจจะได้มากกว่านี้
ค่ะ มากกว่านี้ค่ะ
เป็นอาชีพที่ที่เหลือเชื่อและน่าทึ่งมาก
มหัศจรรย์มาก
ค่ะ
และนี่คือทองคำมูลค่า สามแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ บาทครับนี่คือทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ใช่ค่ะ
จากเศษขยะ จากสิ่งปฏิกูล
ค่ะ
ในบ่อเกรอะในบ่อดักเนี่ยครับมารวมกันโดยใช้วิชาชีพใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจและความรู้ความสามารถของคุณอ้นและทีมงาน
ค่ะ
กลายเป็นของมูลค่าร่วมๆ สี่แสน บาทคุณอ้นครับสุดยอดครับ
ขอบคุณนะคะ
สุดยอดจริงครับแล้วผมขออนุญาตคืนให้คุณอ้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับหนักมากครับ
ค่ะ
ท่านผู้การครับ ขั้นตอนต่อไปบนเวทีสนุกมากครับจะเป็นการค้นหาทองจริงทองปลอมครับบนเวทีครับได้ความรู้ร่วมกันเลยครับทีมงานครับเชิญครับ คุณอ้นเราไปกลางเวทีกันครับ
ค่ะ
ท่านผู้การครับ ทีมงานเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาสามโจทย์เรามีทองคำเปลว เรามีผงทอง แล้วเราก็มี สร้อยทองให้กรรมการเลือก ว่าท่านคิดว่าอะไรคือของจริงท่านที่ตอบถูกเรามีรางวัลมอบให้ นี่ขอติดต่อซื้อจากทีมงานคุณอ้นครับ เป็นที่ระลึกครับ ผู้ชนะจะได้ผงทองครับ
เออผมขอแท่งเมื่อกี้ได้ไหมฮะ
แท่งเมื่อกี้ เออมันเป็นต้นทุนผลิตรายการนะครับพี่
โอเคโอเคโอเค
มันจะหนักไปพี่
โอเคเอามา
ผงเนี่ยพี่พี่อย่ามองเป็นมูลค่าให้มองเป็นคุณค่าทางความรู้สึกทางจิตใจ
ของจริง อ่า ครับ
วันนี้คือผงทองที่ทีมงานคุณอ้น สรรหามา
อืม
อ่า
จากอากาศจากสิ่งปฏิกูลรวบรวมกันเนี่ยเรามาเป็นที่ระลึกให้กรรมการ
ครับ
ค่ะ
ให้เลือกครับ
ค่ะ
อ่ะครูก่อนครับครูเลือกอะไรครับ
เอาเอาทองคำเปลวแล้วกันค่ะ
ทองคำเปลวครับได้ครับครู
ค่ะ
ทองคำเปลวของครูนะครับพี่หอยเลือกอะไรครับ
ให้โตก่อนก็ได้
โตก่อนครับโตอะไรครับ
ผมเอาสร้อยทองแล้วกันครับ
สร้อยนะครับ
ได้ ผมเลือกผงผงทอง
เชิญครับ
อันนี้ไม่ใช่แน่ๆอันนี้อันนี้ไม่ใช่ชัวร์อันนี้ไม่ใช่แน่ๆอันอันอันนี้อันนี้เกินไปอันอันนี้ไม่ใช่แน่
ขอจับ
โตว่าหนึ่งไม่ใช่นะหนึ่งไม่ใช่นะอ่า
ๆอันนี้ไม่ใช่แน่ๆอันนี้มัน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 ผิด
โอ้ใช่เพราะงานแต่งเขาจะได้ทองเยอะไงเพราะจะมีคนให้
อ๋อ
อ่
อืม
เรื่องราวมันเป็น
าใช่ไหมมันจะต้องมีสร้อยทองแล้วจะมีประสบการณ์
ครับ
ใช่ไหมเออเออใช่ต้องเชื่อโต
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเรา
เพราะว่าอันนี้
ครูว่า
เพราะว่าเบอร์สอง
เบอร์สองนะครับ
ค่ะ
ครูว่าเบอร์สองครับ
อ่า
มีดมด้วยเหรอพี่
มีดมเผื่อมี
ดมได้ด้วยเหรอ
ทองที่ไหนเขา
เผื่อมี
ระวังสูดทองเข้าไป
มีกลิ่น
สูตรทองเข้าไป
พี่ ผมมีฟังเสียงครับ พี่เลือกอะไรครับ
สอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไม
พี่เดี๋ยว
หืม
แทงฉีกขนาดนั้น
ก่อนนะท่านผู้ชมครับ นี่แกจะเลือกฉีกครับ แกเลือกสีออกเป็นสีออกทางแดงอ่ะ
อืม
พี่เปลี่ยนใจไหม
ไม่เปลี่ยนฮะ
เป็นนาคอะไรอย่างงี้เปล่า
อื
พี่เลือกสองนะครูเลือก
ม สอง
สองค่ะ
สอง
ไหนพี่เหอะขอด้วย
สองครับ
โตเลือกสองทั้งสามท่านเลือกสองนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการในการทดสอบครับเดี๋ยวขอเริ่มจากสร้อยก่อนนะครับ
ค่ะ
กระบวนการตรงนี้มันจะมีมีสารเคมีเกิดขึ้นนิดหนึ่งครับ เราจะเริ่มทดลองจากสร้อยทองก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณอ้นจะใส่ทองลงไปในสารเคมีถูกไหมครับแล้วถ้าเป็นทองที่ใช่มันจะยังไงครับ
ใช่ค่ะ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นทองแท้นะคะ น้ำกรดเนี่ยจะไม่สามารถทำปฏิกิริยากับทองได้เลย เขาก็ยังคงอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ทองจริงเนี่ย ก็คือจะละลายหายไปเลยนะคะ
โอ้ละลายเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เริ่มจากเลขสามครับใส่แล้วครับ
อุ้ยมี
มันมีฟองฟองขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับนี่คือเลขสองครับตรงกลางคือเลขสอง
ปุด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  มีปุดปุด
แล้วก็เลขหนึ่ง
โอ้ไม่มีฟองเว้ย
เลขหนึ่งเลขหนึ่งไม่ใช่แน่ๆ
อันอันอันหนึ่ง
อันหนึ่งนี้น่าทางจะหายเลยแน่ๆ
โตเลือกเลขสองนะครับ เลขสามนี่เขียวนะครับ เลขสามนี่เขียวนะครับ
โอ้โหโตถูก
ใช่ไหมครับ
ดูสิ
โอ
เพราะสองไม่สะเทือนเลย
้ชัดเจนครับชัดเจนครับ
โอ้ โอ้ดูหนึ่งนี่
โอ้โหเลขหนึ่งนี่เขียวเร็วเลยครับ
อันเธอว่าหนึ่งโอ้โห
เลขหนึ่งน่าจะเป็นอะไรนะครับ
เลขหนึ่งนี้ก็คือมี มีส่วนผสมที่ว่านอกเหนือจากทองเหลืองทองแดงอาจจะเป็น ส่วนผสมของแร่อีกชนิดหนึ่งที่ว่ากรดไม่กัดแต่ว่าไม่ใช่ทองนะคะเพราะว่าเขามีสีมีสีเขียวๆออกมาค่ะนั่นคือไม่ใช่ทองจริงนะคะอาจจะละลายได้ช้านะคะแล้วก็ส่วนอันนั้นแน่นอนว่าเป็นทองเหลืองทองแดงชัดเจน
ครับ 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 แต่ตรงกลางเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้เลย
ทำอะไรเขาไม่ได้ค่ะ
เพราะเขาคือทองแท้
ใช่ค่ะ
และโตตอบถูกครับ ผมขออนุญาตมอบให้โตก่อนเลย
เดี๋ยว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 
ครับ
เพื่อถูกหมด
พี่ผมมีมากกว่าหนึ่ง
อ๋
ผมมีหลายชิ้น
เออ
อ
ผมเก็บไว้ผมเผื่อกรรมการถูกทั้งหมด
อ่ะถ้าเกิดคนอื่นอย่างนี้ถ้าเกิดคนอื่นไม่ถูกผมได้หมดไหมครับว่าผมเอา
อืมไม่มีงุ้มงิ้มนะ
ผมได้สามซองผมรวมกันอาจจะเป็นก้อนแท่งๆเหมือนที่พี่อ้นเขาถืออยู่นะ
เราไม่ใช่คนแบบนี้นะโต เรา อันนั้น
เรื่องเงินเรื่องทอง
คำพูดของคนนี้
อ๋อเหรอ
เราอย่าไปแย่งบทบาทเขาเราไม่ใช่คนอย่างนั้นเออนะ
อ๋อ
มันไม่เข้าใครออกใครอ่ะ
โอ้มีโอ้มีรวบมีรวบ
คุณน้อยครับทำพิธีมอบทำพิธีมอบอ่าให้โตให้น้องโตหน่อย
ขอบคุณครับ ผมฝากพี่อ้นกลับไปช่วยหลอมต่อเป็น
หล่อไม่หน่อย
ได้ค่ะได้
โตตอบถูกครับ
ขอบคุณครับ
ขั้นตอนต่อไปคือทดสอบโจทย์ของครูเงาะนะครับ แผ่นทองคำเปลวครับทีมงานนำบิ๊กเกอร์ขึ้นมาหนึ่งอันครับ คุณอ้นครับผมขอเริ่มจากเลขสองที่ครูเงาะเลือกครับ
อ่ะได้ค่ะ
เอางี้เลยเหรอคะ
ถ้าเป็นของแท้จะไม่ปลิวใช่ไหม
ของแท้จะไม่เกิดอะไรขึ้นครับ
จะไม่ปลิว
ของ
เขาจะไม่มีสีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ของแท้นี่ก็คือจะไม่มีสีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็คือเขาจะยังคงอยู่ในสภาพเดิมของเขาค่ะ
ผมว่ามันเหมือนมากอะครู มันมันมันเหมือนทองแท้มากครับครู
ใช่ด้วย
นี่คือทองแท้แหละ
ใช่ ใช่
ทองแท้ค่ะ
ทองแท้ครับครูถูกต้องครับ ขอเบอร์หนึ่งเบอร์สามต่อเลยครับ เริ่มจากเบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งนะคะ
โอ้โห
โอ้เฮ้ย
นี่คือละลายนี่ครับ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ละลาย
ละลายเลย
ไป
หาย
นะครับ
เลยอ่ะ
ละลายเลยค่ะ
วาบเลยอะ
เบอร์หนึ่งหายเลยนะครับ
หายตัวไปเลย
ค่ะ
มาลายหายไปเลยครับขอดูเบอร์สามครับ
พับโอ้ย
หายเลยครับ และคำตอบที่ถูกคือครูเงาะเลือกถูกครับเบอร์สองครับ
เย้
ครูครับ
ค่ะ
ของครูครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะพี่อ้น
ขอบคุณค่ะ
พี่หอยเลือกเบอร์อะไรนะครับ
เบอร์สอง
เบอร์สองคุณน้นครับไอ้ทองแท่งยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ค่ะ
ถ้าพี่เบอร์สองถูกผมให้ทองแท่งพี่
อืมไม่เอานะ
คุณคุณน้นเดี๋ยวผมขอทองแท่ง
พูดแล้วพูดเลยนะ
อ่าถ้าเบอร์สองถูกผมให้ทองแท่งพี่เลย
ค่ะ
ครูพี่ฝากครูถือไว้ก่อน
ค่ะ
ถ้าเบอร์สองถูกพี่เอาแท่งนี้ไปเลย
ใจคุณไม่ถึงให้ผมถือไว้ดิ
ไว้กับครูก่อนผมอุ่นใจกว่า คุณน้น เราคนละครึ่งนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าเบอร์สองถูกเราเราหายคนละครึ่ง
ได้ค่ะ
ให้พี่หอยเลยนะ
ได้ค่ะ
โอ้พูดซะขนาดนี้
มั่นใจขนาดนั้นเลย
พูดซะขนาดนี้โธ่
คุณน้นครับเราเริ่มจากเบอร์หนึ่งครับ
ได้ค่ะ
โอ้โห
โอ้เบอร์หนึ่งไม่ใช่ครับ
เบอร์หนึ่งไม่ใช่นะคะ
ครับแล้วผมขอข้ามไปเบอร์สามครับ
อืมอยู่
เจ
เอ๊ะ
เลย
หรือมันจะมีทองแท้อยู่สองขวด
แหม
สิ
หรือจะ
มอง
นะฮึ
มีทองแท้อยู่สองบีกเกอร์หรือเปล่าครับขอดูเบอร์สองที่พี่หอยเลือกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เพนั้นผมดูเบอร์สองเหมือนพริกเกลือบ๊วยยังไงก็ไม่รู้
พี่ชอบแทงสวนไง
อ่า
ขอขอดูเบอร์สองครับ ผมว่าเนี่ยทองแดง โอ้โหพี่
โอ้โห
พลาดเลยอ่ะ
หนักด้วย
คุณอ้นครับมันคืออะไรครับเบอร์สองเนี่ย
เป็นทองแดงค่ะ
ทองแดง
เนี่ย
อืม
ครูครับพี่ขอทองคืน
ค่ะ ค่ะ
อืมเกือบจะได้
พี่หอยครับ
นิดเดียวอีกนิดเดียว
ทองคุณซุปแล้ว
พี่คลาดไปนิดเดียวเอง
ค่านิดเดียว
แม่คุณอ้นครับผมขอคืนทองครับ และข้อนี้พี่หอยผิดนะครับ
<laughs>
ทีมงานครับเชิญครับ
โอ้ย
โอ้ ทดสอบกันง่ายๆ
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับคุณอ้น นักล่านักค้นหาขุมทรัพย์จากบ่อเกรอะ ได้ทราบเรื่องราวชีวิตได้เห็นความสามารถทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือมันมีคำหนึ่งมันพุ่งขึ้นมาในหัวเลยนะคะพี่อ้น
ค่ะ
ที่เราเคยได้ยินตั้งแต่เด็กเลยว่าสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมคนหนึ่งตาแหลมคมอ่ะ
ค่ะ
มองเห็นทองคำอันแพรวๆอ่ะวันนี้พอเราเห็นทองเนาะ
ค่ะ
คุณค่าของมันเนี่ยมันอยู่ที่ตัวมันไม่ว่ามันจะไปอยู่ในบ่อเกรอะไม่ว่ามันจะโดนน้ำกรด
ค่ะ
มันก็ทำอะไรทองไม่ได้อะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนคุณสมบัติของพี่อ้นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆนะคะ
ค่ะ
จากที่พี่อ้นเคยมองว่าเฮ้ยเราการศึกษาน้อยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราทำงานเราไม่เลือกงานอะไรเลยเราเคยถูกคนโกงเคยถูกคนดูถูกในงานที่เราทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่หัวใจพี่มันคือคุณสมบัติทองพี่เลือกที่จะพัฒนาตัวเองพี่เลือกที่จะยืนอยู่บนเส้นทางของการทำงานที่มันถูกต้องอะค่ะมันสุจริตอะแล้วหาเลี้ยงตัวเองได้อย่างสุจริตและยังเอาสิ่งที่ ความรู้ความสามารถตัวเองไปช่วยเหลือคนอื่นอีก
ค่ะ
เนี่ยทองแท้นะคะอยู่ที่ไหนก็คือทองค่ะคุณค่าของพี่วันนี้แล้วก็วิชาชีพที่พี่ทำให้พวกเราได้เห็นในวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆที่มาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้พวกเราได้ความรู้ใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันที่พาคุณอ้นมา Super Hundred เนี่ยไม่ใช่ความฝันเพื่อตัวเองครับแต่อยากได้งบประมาณไปช่วยเหลือชมรมผู้ที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมครับนี่คือความฝันของคุณอ้นครับทั้งสามท่านครับ
นะ ทองแท้จริงๆค่ะพี่พวกเราทั้งสามคนให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ค่ะ นะคะ
คุณอ้นครับผมบอกเล่าเรื่องราวความสามารถเรื่องราวของอาชีพที่น่ามหัศจรรย์ของคุณอ้นให้ผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
King Power ทราบท่านภูมิใจในคุณอ้นมากครับและอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับคุณอ้นในการมอบเงินเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นในครั้งนี้นะครับทาง
ค่ะ ค่ะ
King Power ขอมอบเงินผ่านคุณอ้น สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณอ้นครับในวันนี้กับเรื่องราวที่ผ่านมากว่าจะมาถึงจุดนี้เมื่อมาถึงจุดนี้ได้ความรู้สึกตอนนี้ครับอยากจะพูดความรู้สึกในใจกับใครที่สุดคุณอ้นอยากพูดกับใครครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า พูดกับ ทุกคนที่กำลังเจอปัญหาที่กำลังท้อแท้อยู่นะคะว่าเช่นการทำงานทำไมเราถึงไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่นคืออยากจะบอกทุกคนว่าเราเกิดมาเนี่ย เรารู้ว่าเราไม่ได้เกิดมาบนความพร้อมแต่โอกาสก็มีมาให้เราเสมอ เราเกิดมาไม่พร้อมแต่โอกาสเข้ามาแล้วเนี่ยเราพยายามคว้าโอกาสนั้นไว้ก่อนแล้วก็ไปให้ถึงให้ได้ค่ะ ซึ่งถ้าเราตั้งใจให้สุดแล้วเนี่ยยังไง คือเชื่อว่าทุกทุกคนนะคะไปได้ถึงแน่นอนค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากคุณอ้นนะเป็นแง่คิดอะผมรู้สึกได้ว่าทุกคนในโลกนี้มีคุณค่าในตัวเองเพียงแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนอื่นเห็นค่าเราไหมตัวเราเห็นค่าเราไหมแม้กระทั่งขยะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเขามีมูลค่าในตัวเองและนี่คือนักล่าขุมทรัพย์จากกองขยะของเราคุณอ้นครับขอบคุณมากที่มารายการครับ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณครับ
คุณอ้นเนี่ยสร้างงานให้คนเยอะมากนะคือคืออย่างแรกที่ผมทึ่งคือแกทำให้วัตถุสิ่งของซึ่งมันเป็นสิ่งปฏิกูลเนี่ย
อืม
ได้เกิดมูลค่าในตัวเองซึ่งเขามีอยู่แล้วนะแต่คนไม่เห็นนี่คือข้อแรกกับข้อสองเนี่ยเห็นทีมงานแกไหมแกสร้างงานให้คนเยอะมากนะ
ใช่สิบคน
ใช่ค่ะ
มันมันมีค่ามากการการที่คนเห็นของมีค่าแล้วเพิ่มค่านี่ก็น่าทึ่ง
ค่ะ
การที่เพิ่มค่าจากของไม่มีค่าเนี่ยโอ้โหมันมันเหลือเชื่อมากและพิเศษมากครับ เอ่อโตกับครูได้ได้ผงทองใช่ไหมครับ
ค่ะ
รายการก็ติดต่อไปที่คุณอ้นว่าอยากให้ผู้ร่วมรายการได้ของที่ระลึกบ้างซึ่ง มีพี่หอยไม่ได้คนเดียวเนาะ
อะไรนะ
พี่หอยลองดูช่องทางนี้ดีไหมครับเราเราให้คุณอ้นเนี่ยช่วยเอา
ไหนฮะ อ๋อละละละ
ผงทองครับไปหลอม
อืมอืม
มาเป็นทองคำแผ่น
ครับ
จริงเหรอ
อ่านี่นี่นี่
อุ้ย super hundred
โอ้
เป็นแผ่นนะครับ
นี่ทอง
ทองคำแผ่น Super Hundred
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะร่วมสนุกกับท่านผู้ชมรายการทางบ้านนะครับเดี๋ยวเราแจกในรายการหนึ่งแผ่นเนี่ยครับ
ถามจริง ถามจริง จริงเหรอครับ
พี่หอยครับพี่อาจจะต้องใช้ช่องทางนี้ครับเพราะว่าพี่เป็นคนเดียวที่ไม่ได้ผงทอง
ครับ
อุ้ยเรา เราเราเดินทางมาถึงเราเรารายการเราแจกทองแล้วนะฮะ
แจกทองกันแล้วอะ
เราอยากขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านเงื่อนไขง่าย
ครับ
โอ้ครับ
มากครับเดี๋ยวเราร่วมสนุกง่ายๆผ่านแฟนเพจของเรานะครับ
อ๋อ
Super Hundred นะครับเข้าไปดูได้นะครับเพื่อขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจเราตลอดมาครับขอบคุณมากครับ
ฮะ ครับ
โอ้คุณ
พี่หอยครับไปช่องทางนี้นะพี่นะ
อ่ะเดี๋ยวผมไปช่องทางนี้ไม่ไม่ไปช่องทางธรรมชาติแบบพวกเขาดีกว่า ผมไปทางนี้ดีกว่า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ